โอ้โหพี่แต่งเยอะมากอะ
คันนี้เต็มจริง
หน้าอกทำมาเท่าไหร่ฮะ
นี่เลยพี่ห้าหมื่นบาท
ละมุนทีเดียวจบ
แสนสี่แสนห้าได้แสดงว่านั้นเขาได้แน่
ใช่ อันนี้ก็ผมได้ทั้งคัน
อืมต่อล้อต่อเถียง EP 3 แล้วจ้า ผมต้องบอกเลยนะครับ เวลาที่มาทำงานเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยความสดชื่นมาก ๆ เลย เพราะนอกเหนือไปจากการที่เราได้มีโอกาสจะเจอกับรถสวย ๆ แล้วเนี่ย เรายังเจอสาว ๆ สวย ๆ ด้วยนะครับ วันนี้ฮะเราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของรถสวย ๆ กันเลยดีกว่านะครับ อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ สวัสดีครับพี่โอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่โอจะมาในฐานะของรถสวยนะครับผมนะฮะดูซิว่าจะรถสวยขนาดไหน แต่ว่าผมต้องบอกเลยนะฮะเต็มไปด้วยความยิ้มแย้มและสดชื่นกับการทำงานมากนะครับกับสาวสวยของเรานะครับ สวัสดีกีตาร์จ้าวันนี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับกับเรื่องของความคุ้มค่ากับการต่อล้อต่อเถียงของเราในวันนี้คุณจะแสดงความคุ้มค่าของคุณได้ออกมาขนาดไหนนะ
โอ้ โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้โห นะฮะเขาสู้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะกีตาร์ว่าไงจ๊ะ
เกินร้อยค่ะ แน่นอน
เพื่อนสาว จริงปะ
จริงค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก สวยมาก สวยมากเหงื่อแตกเลยเหงื่อแตกเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
เป๊ะมากเป๊ะมาก
คือปกติเราจะพูดถึงเรื่องเครื่องสำอางซะเยอะ เครื่องสำอางเอ่ยแบรนด์เนมเอ่ยแต่วันนี้จะมาในเรื่องของศัลยะ
กรรม
ศัลยกรรม สอบถามความเป็นผู้หญิงนะเพื่อความสวยความงาม หน้าอกทำมาเท่าไหร่ฮะ
ห้าหมื่นแปดค่ะ เป็นถุงเจลซิลิโคนยี่ห้อของต่างประเทศ
อ่าฮะ ทำไมถึงเลือกอันนี้
แต่ก่อนเนี่ยคือรุ่นที่ดังที่สุด แล้วก็นิ่มที่สุด ชนแล้วก็ไม่แตกด้วยเนาะ
เรามีเราเรามี
ชนแล้วก็ไม่แตกด้วย
มีมีการชนแล้วแบบแตกได้ด้วยเหรอ
ใส่เสื้อผ้าสวยด้วย
น้องกีตาร์เนี่ยเขาทำหน้าอกมาประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
ครับผม
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดเรื่องการทำหน้าอกได้อย่างเต็มภาคภูมิทีมงานบอกว่าถ้าหน้าอกต้องเทียบกับไฟหน้ารถพี่
อืม
สุดยอดการเปรียบเทียบจริงๆ ไฟหน้ารถของพี่ครับเป็นอะไร
ไฟหน้ารถผมเป็นของ G Aero นะครับ ของญี่ปุ่นแท้ๆราคา
อ่า
15,000 บาท
ทำไมถึงเลือกอันนี้
สามารถปรับกระดกได้ มันมีฟังก์ชันเพิ่ม ราคานี่คุ้มมาก
ปะ
ปรับกระดกได้ด้วย นมแล้วเอ้ยหน้าอกอาจจะปรับกระดกไม่ได้
เราพูดนมเลยไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เขามีอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า ของเขาชนแล้วไม่แตกนะ
โอ้อันนี้ต้องยอมผมผมชนก็แตกกันเลย
แต่เปลี่ยนได้
จะเปลี่ยนได้เออมีอะไร
อ่า
มีอะไร
พี่มีความลับจะบอก พี่โอเขาบอกว่าหน้ากีตาร์หวานมากเลยทีเดียวทำอะไรมาบ้างจ๊ะ
ก็อ่าเริ่มแรกเลยก็เริ่มฉีดฟิลเลอร์ก่อนเนาะฉีดสามรอบค่ะ
อ่าฮะ
ตกรอบละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นตอนแรกก็ฉีด
อ่า
ฉีดไปฉีดมาก็เลยเหนื่อย เพราะว่าหกเดือนฉีดทีปีนึงฉีดทีสลายก็เลยทุบเลยค่ะ ละมุนทีเดียวจบก็เลยหน้าแบวเลย ใส่เพจหน้าผากหน้ามันแบวๆเกาหลีเนาะแล้วโหนกรับทรัพย์ด้วยอ่า
เออ เดี๋ยวคนเขาจะหาว่าพี่เยสไม่รู้เรื่องหรอกศัลยกรรมเดี๋ยวนะ เมื่อกี้บอกว่าทำเรื่องของฟิลเลอร์มาสามรอบแสดงว่าต้องขูดออกด้วย
ขูดรอบนึงค่ะขูดแล้วใส่เพจเข้าไปใหม่
ถูกไหม ใช่ไหมโอ้ยไม่กล้าไม่ถามถึงความเจ็บ แต่เราอยากรู้ราคา
สองหมื่นสองหมื่นได้
สองสามหมื่นได้
ใช่ค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นเนี่ยนะครับฟิลเลอร์ ทุบขูดประมาณ
แสนกว่าบาท
แสนแสนสี่แสนห้าได้
ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่แต่งเยอะมากอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูหน่อย
นิดนึงนิดนึง
มาโซน่าใช่ไหมพี่มา
นี่อะไรครับพี่ กระจัง Mugen มีไฟ
มีไฟ อ๋อ ตัวตัว LED
ใช่เป็น LED อยู่ที่สองหมื่นห้าพี่
สองหมื่นกว่านะครับผม
ครับผม
เอ่อกันชน เป็นกันชนเป็นไฮบริดเหรอ
การชนอ่า เป็นกันชนญี่ปุ่นไฮบริดอ่าหนึ่งหมื่นบาทไม่รวมสี
ครอบกันชน
เป็นของ Mugen ครับแท้ญี่ปุ่น เป็นครอบกันชนไปอีกทีหนึ่งสองหมื่นบาท
ฝากระโปรงเอ้ยแต่ฝากระโปรงพี่สวย
อ่า ฝากระโปรงสวยมาก เป็นคาร์บอนครับพ่นเหลือบ
อ่า อ๋อ ก็คือเป็นทรงแบบนี้เลย
อ่าเป็นเป็นตรงแบบนี้เลยเป็นคัสเป็นคัส
ฝากระโปรงพี่จัดไปเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหมื่นบาท
เฉพาะโซนหน้านี่ปาเข้าไปหลายหมื่นแล้วนะโซนด้านข้างก็มีอยู่ใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ตัวด้านข้างก็มีครับ
อ่าโหนี่ผมเพิ่งเคยเห็นแบบว่าที่จัดเต็มเหมือนกันนะ
คันนี้เต็มจริง
สเกิร์ตข้างครับ
สเกิร์ตข้างเป็นชิ้นนี้ครับ
อืม
อ่า อันนี้เป็นของไพครับสองพันจะมีลิ้นต่อชายล่าง อันนี้อยู่ที่หกพันครับ มันเป็นคาร์บอน
ตัวโปะ custom
โผงนี่อยู่ประมาณสองหมื่นบาท
กันสาดหูช้างมือจับ
กันศาสตร์เป็นทรง Mugen นะครับ
อ่ากันสาด อ่า
ปั๊มขึ้นมาเพื่อให้หุ้มคาร์บอน คือเราอยากหุ้มคาร์บอน
อ๋อ
อ่า เราก็เลยปั๊มขึ้นมาเพื่อทำให้หุ้มคาร์บอนพร้อมมือจับสองตัวนี้อยู่ประมาณสี่พัน
รวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นนี่รอบคันตรงเนี้ยเหมือนกันนะมีแสนเหมือนกันนะ
มีแซนครับผม
เมื่อกี้เนี่ยน้องกีตาร์เขาบอกว่าเขาฟิลเลอร์หน้าผากมาเนี่ยเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นเนี่ยนะสองสามครั้งเนี่ยราวๆประมาณห้าหมื่น
นี่เลยพี่ห้าหมื่นบาทสรุปสองบานเลย รวมจดประกอบถูกต้องตามกฎหมาย
ใช้ได้ โอเค จมูก
จมูกตอนแรกเป็นร้อยไหมอะค่ะ อันนี้เป็นซิลิโคนเลยเกรดใหม่สี่หมื่น
อ่า จมูกสวยมาก
เอ่อสี่หมื่นกว่าก็
เอาอะไรดีเอาอะไรเอา
สีเลยจัดสีไปสีเหลือบสีเอฟเฟกต์จากร้าน
สี
a อ 4เงามากคมมากประมาณสี่หมื่นแปดรอบคัน
แสดงว่านั้นเขาได้หน้าอย่างนี้
ใช่ อันนี้ถ้าผมได้ทั้งคัน
ผมว่าไฟท้ายพี่มันจะแปลกๆเหมือนกันนะ
เป็นไฟท้าย step custom ขึ้นมาเอง มันสามารถวิ่งได้
ราคาเท่าไหร่
ราคาอยู่สองหมื่นห้าครับ
โอ้กีตาร์จ้าสิ่งที่คุณเห็นเบื้องหน้าอยู่นี้เมื่อกี้พี่โอบอกว่ามันคือไฟท้ายแบบ step ซึ่ง custom ขึ้นมา ราคาประมาณ 25,000 บาทกีตาร์ต้องหาอะไรไปสู้หน่อยละ
เก็บหูกลางสมัยก่อนเนาะประกวดนางงามต้องติดกาวตาช้าง จนหนังถลอกอะรวบผมเนี่ย หน้ามันจะได้ดูเป๊ะตัดสินใจว่าขี้เกียจติดกาวละก็เลยผ่าตัดรวบตึงเลยค่ะสองหมื่นกว่าบาทให้มันอยู่ถาวรไปเลย
โอ้โหชอบตรงนี้ ชอบมากแก้หูกาเลย เอาละครับผมมากันที่ภายในกันบ้างดีกว่านะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยของ
CRZ CRC ครับ
CRZ CRC คาร์บอน custom ด้วยเหมือนกัน
ครับ custom
ราคา
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ตึ้งดึงตัวเนี้ยเหมือนทำเบาะไฟฟ้ามาใหม่
เฉพาะพวง ใช่ครับผม เป็นของ BM ครับ ยกมาจาก BM เลย สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้ง 4 ตัว 8 ทิศทางทั้ง 4 ตัว
ราคา
ราคาอยู่ 35,000
พี่แต่งกระทั่งพรมด้วยนะครับนะครับผม
เป็นหนัง custom เย็บตามรูปรถเราอยู่ที่ 6,000 บาท
ที่วางแก้วอะไรอย่างงี้ พวกนี้ก็ทำมาใหม่หมดเลย
ใช่ ใช่ครับ 4,000 บาท
หน้าจอก็ทำมาใหม่เช่นเดียวกันอ่า
เป็นของ Pioneer ชุดเครื่องเสียงนี่จะอยู่ประมาณ
อืม
55,000ลำโพง Focal 4 ตัว มี sub 1 ตัว มี power 2 ตัวครับผม
อันนี้พี่หุ้มใหม่เหรอ
ใช่ครับ เป็นหนัง Alcantara ทั้งคัน
แล้วก็มี ที่เห็นนี่อยู่ไกลๆนั่นก็คือค้ำหลัง
ใช่ครับค้ำหลังอยู่ 3,500
อ่าแล้วก็
ครับผมเป็นไทเทเนียม
นะรวมเบ็ดเสร็จก็ด้านในนี่หลายหมื่นอยู่นะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง ปกตินั่งรถแนวนี้บ้างไหม
ไม่เคยนั่งรถแต่งปกตินั่งรถปกติไม่เคยเล้ย
โอ
ยังไม่เคยนั่งรถแต่งเลย
ชอบตรงใช้เสียงสวยเข้ามาด้วยในการตอบนะครับข้างในที่เขาแต่งเยอะมากนะครับผมเบ็ดเสร็จเนี่ยนะรวมทั้งหมดเนี่ยเฉียดแสนเหมือนกันนะ ที่เห็นเห็นเนี่ยนึกออกไหมว่าทำอะไรเกือบเกือบแสนอย่างเงี้ยกับตัวเราเนี่ย
ถ้าโบท็อกซ์รวมๆกันตลอด 3 ปีก็แสนเหมือนกันนะคะ
แสนเลยเหรอ
เติมทุก 6 เดือน มันจะสลายไง 6 เดือนปีหนึ่ง
ก็เฉลี่ยปีละสามหมื่น
ก็คือปีหนึ่งใช่สามหมื่น
เออแต่แต่สามปีมันก็ไม่แรงเหมือนกันนะ
สามปีก็เกือบแสนค่ะ ไม่แรง
สามปีก็เกือบแสนเออ มากันที่เรื่องของล้อและยางกันบ้างดีกว่านะครับ เอาล้อก่อน
ล้อ W Work S1 ขอบ 18
ทำไมเรื่องอันนี้ฮะ
ลายมันอมตะครับผม
ชอบกันลายมาตัก
ใช่
ยางล่ะครับ
ยางเนี่ยเป็นของนันกัง NS2 215 35 18
พี่เลือกเอ่อนันกังรุ่นนี้ เพราะว่าอะไรฮะ
ใช่ครับผม ยางนันกังเนี่ยหาไซส์ง่าย ดึงสวย แก้มทน แล้วก็เข้ากับรถเรา ในการที่เราจะเลือกยางสักเส้นหนึ่งเนี่ย มันจะต้องมุดเข้าซุ้ม
อืม
ซึ่งนันกังเนี่ยพอเวลาดึงแก้มเขาจะมุดเข้าซุ้ม
ทีนี้เนี่ยพอมันเอามาเอ่อประกบกับแม็กของพี่อะมันก็ดูโอเคสวยจริงๆแหละแต่ว่าพี่ขับทางไกลบ่อย
ครับผม
โอเคไหม
โอเคนะครับผม รีดน้ำดีวิ่งเกาะถนนดีขับด้วยความเร็วสูงก็ไม่มีปัญหา
พอพี่ลงเครื่องมา
ใช่ครับบนรถผมลงเทอร์โบมาวิ่ง 200 เนี่ยสบายๆ13,000
ราคา
บาทรวมติดตั้ง
สี่ล้อ
ใช่ครับฟรีล้อ
โอ้โหถูกมากใช้มา
ถูกมากครับ คือเราใช้ยางราคาประมาณเนี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้บ่อยๆ ผมจะไม่ใช้อายุยางเยอะๆ พออายุเยอะๆเนี่ยขอบเตี้ยๆมันจะอันตรายนิดนึง
อ่า
เราสามารถเปลี่ยนได้บ่อยๆ เพราะราคาถูกมาก
โอเค
ครับผม
ยางเนี่ยหมื่นกว่าบาททีนี้เปรียบเทียบกับอะไรดีนะน่อง
น่อง
น่อง
ฉีดโบท็อกซ์
มันแก้ได้ใช่ไหมอย่างนี้
แก้ได้ค่ะ ก็คือทำให้น่องเล็ก
อ่า
แต่ว่าฉีดแล้วมันอยู่ได้ไม่ถาวรก็เลยใช้วิธีตัดกล้ามเนื้อออกเลย ก็สี่ห้าหมื่นได้ค่ะ
ราคา
ขาเล็กไปเลยถาวร
โอ้โหดูหนูแก้ปัญหาด้วยหลายหมื่นแล้วอาจจะไม่จบเออนี่หนูแพ้เขานิดๆ
จ้า
เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณผู้ชมชื่นชอบกับความคิดเห็นแล้วก็เหตุผลของใครฮะระหว่างพี่โอกับน้องกีตาร์ของเรานะครับผมนะอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเลยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะติดตามกันได้นะกับต่อล้อต่อเถียงนะครับความสนุกสนานแบบนี้นะครับดูซิว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถหรือเรื่องของความสวยความงาม แล้วก็แบรนด์เนมที่หลาย ๆ คนชื่นชอบกันเนี่ยอันไหนที่มันจะคุ้มค่าถูกใจคุณผู้ชมมากกว่ากันนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่โอนะครับขอบคุณน้องกีตาร์ด้วยนะจ๊ะโอ้โหขอบคุณสวาเชียวจะเจอกันครับกับต่อล้อต่อเถียง
ครับ
EP หน้าครับ EP นี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย.